สวัสดีครับมาพบเจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับโบสกายรถยนต์มือสองนะครับวันนี้มาพบเจอกันในวันที่ 14 สิงหาคมนะครับคุณลูกค้าครับวันนี้ผมมี Toyota Corona ท้ายโด่งนะครับนำมาให้คุณลูกค้าเลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับ เรามารับชมกันเลยนะครับตัวนี้เป็น Corona ท้ายโด่งนะครับเครื่องยนต์ CA 1600 cc นะครับได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับคุณลูกค้านะครับสาย Corona ไม่ควรพลาดเลยนะครับสำหรับท่านใดที่ตั้งงบประมาณไว้ไม่เยอะเกินไปนะครับผมใบ้ให้นะครับราคาไม่ถึง 50,000 บาทนะครับคันนี้คุณลูกค้าสามารถเป็นเจ้าของได้เลยนะครับนะฮะเรามาดูสีสันรอบคันกันนะครับสีสันรอบคันผมให้ประมาณ 80% นะครับคุณลูกค้านะครับริ้วรอยมันจะมีบ้างนะครับโดยรวมไม่น่าเกลียดนะครับขับขี่บนท้องถนนไม่อายใครอย่างแน่นอนนะครับผมนะฮะกับ Toyota Corona ท้ายโด่งคันนี้นะครับผมนะฮะ เรามาดูด้านหลังกันนะครับด้านหลังนะครับก็ ตรงสปอยเลอร์นะครับมันก็จะมีด่างๆนะครับเป็นรอยแลกเกอร์มันลอกนะครับเพราะว่ามันตากแดดจากเจ้าของเดิมนะครับนะฮะซึ่ง นะฮะมันก็ไม่ได้ส่งผลต่อการขับขี่ใดๆทั้งสิ้นนะครับผมนะฮะผมจะพยายามจะถ่ายให้คุณลูกค้าดูชัดๆนะครับว่าตำหนิสีมีตรงไหนบ้างอะไรบ้างนะฮะ นี่ครับและก็ตรงนี้อีกมุมหนึ่งนะครับคุณลูกค้านะครับ นะฮะที่เด่นๆก็คือจะมี2จุดนะครับมีด้านบนสปอยเลอร์นะครับแล้วก็มุม ด้านท้ายนะครับผมของกันชนนะครับส่วนตัวรถนี่ก็คือสวยงาม 80% เลยนะครับนะฮะโดยรวมเนี่ยไม่อายใครอย่างแน่นอนนะครับผมรับรองรับประกันให้นะครับคุณลูกค้านะครับ ราคาเบาๆนะครับราคาคุณลูกค้าสามารถจับต้องได้อย่างแน่นอนครับราคานี้สามารถเทียบเท่ากับมอเตอร์ไซค์ได้ด้วยซ้ำไปนะครับ ขับขี่บนท้องถนนไม่อายใครอย่างแน่นอนนะครับที่สำคัญเลยนะครับไม่ต้องตากแดดไม่ต้องเปียกฝนอีกต่อไปนะครับคุณลูกค้านะฮะเอกสารมีให้ครบพร้อมโอนได้เลยนะครับพรบภาษี ขาดปีหนึ่งนะครับขาดปีหนึ่งต่อปีหนึ่งนะครับคันนี้ก็จะเสียภาษีประจำปีที่870 บาทเท่านั้นเองนะครับนะภาษีก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับคุณลูกค้านะครับ โอเคครับนี่คือบรรยากาศสีรอบคันนะครับด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวานะครับสำหรับ รถเก๋งคันนี้นะครับผมให้เลย 80% นะครับอ่ะลำดับต่อไปครับเรามารับชม ชิ้นส่วนภายในห้องโดยสารครับนี่เลยครับผมตัวนี้จะเป็นกระจกไฟฟ้านะครับใช้งานครบนะครับใช้งานได้ครบนะครับขึ้นลงครบเลยทั้ง4บานนะครับผมนะครับคอนโซลด้านหน้าสวยๆครับ นะฮะแอร์เย็นฉ่ำๆเลยนะครับคุณลูกค้าแล้วก็จะมีจอ Android ให้ด้วยนะครับคุณลูกค้าสามารถ เล่นแฟลชไดรฟ์ USB ได้นะครับแล้วก็ รับสัญญาณ AUX ได้นะครับผมเกียร์ออโต้4 สปีดนะครับคุณลูกค้าเข้าครบปกตินะครับผม นะฮะ แล้วก็มาดูเบาะครับเบาะหน้าฝั่งคนผู้นั่งโดยสารฝั่งซ้ายนะครับ นะฮะก็จะมีตำหนิบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับผมนะฮะโดยรวมมันเหมาะสมกับราคาที่ผมจะลงขายอย่างแน่นอนนะครับคุณลูกค้า นะฮะคุณลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะครับผมนะฮะคิดว่าซื้อมอเตอร์ไซค์นะครับเอาเป็นรถสำรองก็ดีนะครับหรือว่าจะนำเป็นรถที่ใช้ ประจำวันก็ได้นะครับขับขี่ไปทำงานนะครับสบายๆเลยนะครับคันนี้เดินทางไกลได้นะครับคุณลูกค้าไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะครับผมไม่ต้องห่วงนะเพราะว่าผมเองอยู่นครราชสีมานะครับหรือว่าโคราชนะครับถ้าลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับถ้าไม่สะดวกเดินทางมารับนะครับผมบริการขับส่งให้ได้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับส่งได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยด้วยนะครับโอเคนะครับ นี่เลยนะครับผมว่าโดยรวมมันก็สวยนะครับคุณลูกค้านะครับ กับรถราคาไม่ถึง 50,000 บาทนะครับเดี๋ยวเรื่องราคานะครับผมจะแจ้งให้ทราบตอนท้ายคลิปนะครับว่าราคาจะสุทธิอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ มาดู ประตูหลังฝั่งขวาครับนี่เลยครับ ภายในถือว่าสวยนะครับคุณลูกค้าภายในถือว่าสวยเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับผม นี่เลยนะครับแอร์เย็นฉ่ำๆนะฮะ นั่งกว้างขวางสะดวกสบายเนี่ยผมว่าโอเคแล้วนะฮะจบแล้วนะครับ สำหรับรถราคาหลักหมื่นนะครับ ต้องใช้งานได้จริงนะครับ นี่เลยครับผม กระจกขึ้นลงครบทั้ง4บานนะครับคุณลูกค้านะครับพวงมาลัยเบามากเลยนะครับพวงมาลัย power แท้นะครับ power แท้จากโรงงานนะครับ เดี๋ยวผมเปิดหัวเปิดท้ายเลยก่อนที่ฝนฟ้าจะมานะครับตอนนี้ก็เริ่มมีเสียงคำรามแล้วนะครับ แล้วก็เบาะคนขับนะครับก็จะมีตำหนิบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับคุณลูกค้าก็เอาไปปรับปรุงแก้ไขต่อนะครับผมรถราคาหลักหมื่นนะครับนะฮะ โอเคต่อมาครับเรามาดูด้านท้ายกันบ้างครับ ด้านท้ายสวยๆนะครับคุณลูกค้ารถไม่เคยชนหนักเลยนะครับคุณลูกค้าไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำมาก่อนแน่นอนนะครับ นี่เลยนะครับแล้วก็มาดูยางอะไหล่ครับ ยางอะไหล่มีให้ครบคันเลยนะครับผมนะครับคุณลูกค้านี่เลยครับผม โอเค เราไปดู ห้องเครื่องกันต่อครับ ฟืบมาเร็วนิดนึงนะครับคุณลูกค้าเพราะว่า ฝนมาแล้วนะครับมืดมาแล้วนะครับ เสียงฟ้าคำรามมาแล้ว โอเคครับ มาดูฝากระโปรงหน้าครับเดิมแท้แน่นอนนะครับสติกเกอร์เดิมๆยังอยู่นะครับคุณลูกค้านะครับ ห้องเครื่องนะครับหมายเลขตัวถังอยู่ชัดเจนเลยนะครับผมแผ่นเพจนะครับแผ่นมอกอยู่ครบนะครับ CA 16 วาล์ว EFI นะครับ เครื่องตัวนี้ไม่ต้องห่วงนะครับทนทานแน่นอนนะครับคุณลูกค้าคานหน้าเดิมแท้นะครับ นี่เลยนะครับไม่เคยชนหนักแน่นอน เดี๋ยวเราไปสตาร์ทเครื่องกันบ้างครับคุณลูกค้า มาเลยครับ ตอนนี้ฝนเริ่มลงเม็ดแล้ววันนี้ผมต้องไปเร็วนิดนึงนะฮะ นี่ครับเครื่องยนต์ติดไปแล้วนะครับคุณลูกค้า เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับผม นี่ครับคุณลูกค้าลองฟังเสียงเครื่องครับเสียงเครื่องแน่นๆนะครับ สามารถวิ่งทางไกลได้นะครับไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะครับ ครับ เครื่องดีนะครับไม่พ่นไม่ไอไม่ควันนะครับคุณลูกค้านะครับ ได้เครื่องเกียร์ออโต้ด้วยนะครับคุณลูกค้านะครับขับขี่สบายแน่นอนนะครับโอเคผมขออนุญาตปิดฝากระโปรงก่อนนะครับ เรียบร้อยครับคุณลูกค้าครับนี่คือบรรยากาศของ Toyota Corona ท้ายโด่งนะครับผมสีสวยงาม 80% นะครับริ้วรอยมีบ้างนะครับโดยรวมไม่น่าเกลียดนะครับขับขี่ไม่อายใครอย่างแน่นอนนะครับ เอกสารมีให้ครบพร้อมโอนนะครับพรบภาษีขาดปีหนึ่งต่อปีหนึ่งนะครับเครื่องช่วงล่างดีนะครับช่วงล่างพอใช้นะครับผมนะครับโดยรวมคันนี้ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับคุณลูกค้าเอาไปก็สามารถใช้งานต่อได้เลยนะครับเป็นรายเล็กๆน้อยๆก็ค่อยดูแลกันต่อนะครับเพราะว่ารถราคาหลักหมื่นนะครับคันนี้ผมจัดจำหน่ายในราคาสุดคุ้มแน่นอนครับคุณลูกค้าเอาไปเลยครับกับราคาแค่ 48,000 บาทเท่านั้นเองครับ 48,000 บาทโทรเข้ามานะครับ 0855754369 นะครับหรือว่าจะ add LINE เข้ามานะครับที่ 083 000 5440 นะครับ 48,000 บาทครับคุณลูกค้าครับวันนี้ผมโบต้องขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปและก็คันต่อไปวันนี้ไปก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ